สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้หนึ่งก็จะพามาทำเมนูแกงหอยจุ๊บนะคะ หรือว่าหอยขมนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งแล้วก็กด Subscribe ให้น้องหนึ่ง Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะ อันดับแรกเลยในเมนูแกงหอยนะคะ หนึ่งก็จะทำการต่อยหอยนะคะ หรือว่าตัดตูดก้นหอยค่ะ ก็คือต้องเอาเขาออกป้องที่2นะคะ เพื่อนๆ เพื่อที่เราจะได้กินเขาง่ายๆค่ะ หรือว่าจุ๊บๆเอาค่ะ หนึ่งก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ว่าเขาเรียกว่าอะไร ก็คือเราก็ต้องทำการตัดก้นหอยออกให้หมดเรียบร้อยทุกตัวก่อนนะคะ ก็คือถ้าใครไม่ถนัดก็ไม่ต้องตัดนะคะ แล้วก็ใช้วิธีกินอย่างอื่นเอา อย่างบางครั้งก็จะต้องใช้ไม้จิ้มฟันเงี้ยค่ะ แคะเอาเนื้อเขาออกมา อันนั้นก็จะเป็นการกินที่ง่ายอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ หอยนี้หนึ่งซื้อมาครึ่งกิโลนะคะ ตกกิโลละ 80 บาท ถ้าครึ่งกิโลก็ 40 บาทนะคะ นี่ค่ะ อันนี้หนึ่งก็ทำเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วจ้า ลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นผักคาภาษาอีสานนะคะ ส่วนภาษาไทยก็จะเป็นชะอมค่ะ ชะอมนี้หนึ่งก็จะใช้ใส่ในแกงหอยด้วยนะคะ กลิ่นเขาจะแบบค่อนข้างหอมเลยค่ะ แล้วก็ เข้ากันดีกับแกงหอยเลยค่ะ อันนี้หนึ่งก็จะทำการเด็ดยอดอ่อนๆนะคะ อันไหนแก่หนึ่งก็จะไม่เอา หนึ่งก็จะเลือกยอดอ่อนเท่านั้นค่ะ แล้วก็ตามด้วย ผักอีเลิศหรือเปล่าถ้าหนึ่งจำไม่ผิดนะคะ แต่ภาษาไทยบ้านหนึ่งก็จะเรียกว่าใบชะพลูนั่นเอง เรียกได้2อย่างนะคะเพื่อนๆ เท่าที่หนึ่งจำชื่อเข้ามานะคะ ก็คืออันนี้ก็ใส่ในเมนูแกงหอยได้เหมือนกันค่ะ กลิ่นค่อนข้างหอมแล้วก็เข้ากันดีกับเมนูแกงหอยเลยค่ะ หนึ่งก็จะใช้ในปริมาณที่พอดีนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นส่วนผสมที่หนึ่งจะใช้ในเมนูแกงหอยขมหรือว่าแกงหอยจุ๊บนั่นเองค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นหอยขมที่หนึ่งทำการต่อยตูดออกนะคะ หรือว่าตัดตูดออกนะคะ ใช้ในปริมาณครึ่งกิโลค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบชะพลู แล้วก็ตามด้วยชะอม2อย่างนี้ใช้ในปริมาณที่เราต้องการเลยค่ะ ตามด้วยน้ำกะทิ พริกแกง ผงชูรส ผงวิเศษ ผงนัว แล้วแต่เพื่อนๆจะถนัดเรียกกันเลยนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นน้ำปลาจ้า มีทั้งหมดเท่านี้นะคะ เราก็จะมาตั้งกระทะให้ร้อน แล้วก็ใส่น้ำกะทิลงไปเลยจ้า น้ำกะทินี้หนึ่งก็จะใช้ผัดในพริกแกงนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าไม่ต้องรอให้น้ำกะทิเดือดนะคะ อันนี้หนึ่งคือหนึ่งมัวหาของไม่เจอค่ะ ก็เลยปล่อยให้น้ำกะทิเดือดมันก็จะค่อนข้าง แตกกะทิแตก ก็คือเราเทน้ำกะทิออกไปปุ๊บ แล้วก็นำพริกแกงมาใส่ได้เลย ประมาณนี้ค่ะ หนึ่งทำ น้ำกะทิเดือดนิดหน่อย เราก็จะนำพริกแกงมาใส่ ลงไปเลยนะคะ คนๆคลุกเคล้าให้เข้ากันกับน้ำกะทินะคะ ผัดเขาให้มีกลิ่นหอมค่ะ ให้พอพริกแกงกับน้ำกะทิสุกเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรของหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ แล้วแต่เมนูของแต่ละบ้านจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็คือเอาที่เราถนัดเลยค่ะเพื่อนๆ นั่นก็จะคนๆ เขาก็จะมีความเข้มข้นมากๆ อันดับต่อไปนะคะ เราก็จะนำหอยขมนะคะ นำมาใส่ใน พริกแกงเราเลยค่ะ นำมาใส่ลงไปทั้งหมดเลยค่ะเพื่อนๆ หอยขมนี้ค่อนข้างสุกง่ายนะคะ ไม่สุกยากนะคะ ก็คือใช้เวลาเพียงเล็กน้อยเองค่ะ เขาก็จะสุกแล้ว เราก็จะสังเกตถ้าเขาจะสุกฝาเขาจะเปิดออกมาจากตัวหอยค่ะเพื่อนๆ อันนี้หนึ่งก็จะทำการคนๆให้เขาเข้ากันกับเครื่องแกงนะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าไปเล็กน้อยนะคะ ถ้าใครชอบแบบแห้งๆก็เติมไปนิดนึง แต่หนึ่งอ่ะชอบกินน้ำแกงมากเลยค่ะ หนึ่งก็เลยใส่ลงไปเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็คนๆให้เครื่องเข้ากันนะคะ รอเดือดนะคะเพื่อนๆ หลังจากเดือดแล้วก็คนอีกเล็กน้อยนะคะ อันนี้หนึ่งสังเกตดูว่าหอยของหนึ่งน่าจะสุกแล้วนะคะ หอยขม เราก็จะนำส่วนผสมเครื่องปรุงต่างๆมาใส่นะคะ ก็จะใส่น้ำปลาลงไปก่อนเลย ตามด้วยผงชูรส ผงนัว ผงวิเศษนะคะ ใส่มากชอบมากก็ใส่ลงไปได้เลยจ้า แล้วก็คนๆให้เครื่องเข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมว่ารสชาติที่เราต้องการโอเคหรือยัง ถ้าใครต้องการใส่น้ำตาลเพื่อตัดก็ได้นะคะ เพราะว่าหนึ่งก็ ใส่ลงไปนิดนึงนะคะ น้ำตาล สุดท้ายเลยก็จะเป็นใบชะพลูหรือว่าผักอีเลิศนะคะ เพื่อนๆ นำใส่ลงไปเลย อันนี้เราจะใส่ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เพราะว่าผัก จะสุกง่ายโดนความร้อนก็คือเขาก็สุกแล้วค่ะ สีสันสวยงามมาก แล้วก็ตามด้วย ชะอมค่ะ ชะอมนี้พอเราใส่ลงไปปุ๊บกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เวลาชะอมโดนความร้อนแล้วกับน้ำพริกแกงแล้วก็ใบชะพลูนี่ก็มีความหอมมากๆ ขั้นตอนการแกงหอยจุ๊บหอยขมของหนึ่งนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ก็คือผักอ่ะสองอย่างสุดท้ายอ่ะเราก็ใส่ทีหลังสุดเลยเพื่อที่ว่าไม่ให้เขาแบบเขาเรียกว่าสุกจนเกินไปอะค่ะ คือเราใส่ลงไปแล้วเราก็คนกลับไปกลับมาประมาณนี้เราก็ยกลงได้เลยค่ะเพื่อนๆ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะสำหรับเมนูนี้เพื่อนๆสามารถลองทำกันได้นะคะ ใช้เวลาเพียงเล็กน้อยเอง เราก็ได้เมนูแกงหอยจุ๊บอร่อยๆกินกันแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะสีสันของหนึ่ง น่ารับประทานกันไหมเอ่ย ถ้ายังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหนึ่ง Channel ด้วยนะคะ